ซึ่งวันนี้พี่มาแต่งลุคนี้ค่ะทุกคนเห็นแล้วก็แบบว่าแต่งหน้าปะวะหรือไม่ได้แต่งแก้มแดงแบบแดงละเลือดแดงถึงจมูกแดงถึงหน้าผากและเผลอๆเขาน่าใช้คาราบิวตี้ด้วย แต่ถ้าใครจะบอกว่าเออไปเดินหยามตอนบ่ายสองเดินหยามตอนเที่ยงอะไรเงี้ยก็ต้องแบบลดทอนหน่อยเพราะว่ามันมันจะไหลหยาหยาบ่าบ่าบ่าแบะเลย อีแคนนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอีไม่โฟกัสอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาคลิปแต่งหน้าอีกแล้วค่ะทุกคนเป็นคลิป How to make up นะฮะ จะบอกว่าช่วงเนี้ยจริงๆก็อินกับเกาหลีทุกคนรู้แล้วอินเกาหลี แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าลดลงนิดนึงหมายถึงว่าขอไปเรียนรู้ขอไปฝึกอะไรเยอะกว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวคลิปเกาหลีค่อยๆทยอยมาขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ชอบคลิปเกาหลีอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้พี่มาแต่งลุคนี้ค่ะทุกคนเชื่อว่าหลายคนน่ะน่าจะแบบว่าเห็นแล้วก็แบบว่าแต่งหน้าปะวะหรือไม่ได้แต่งทำไมเขาสวยจังอะไรเงี้ยก็คือลุคของเลดี้ปรางค่ะทุกคนจะบอกว่าคนแชร์รูปเยอะใน Facebook ก็แบบว่าเขาแต่งหน้าสวยมากนะนี่นู่นอะไรเงี้ยหรือเขาไม่ได้แต่งวะหรือเขาแบบเลือดฝาดหรืออะไรอย่างงี้บุ๊กเลยไปส่องแล้วก็ save มาประมาณหกเจ็ดรูปเพื่อจะดูรายละเอียดอะไรเงี้ยคือเป็นลุคที่เขาไปทะเลทั้งหมดอะค่ะล่าสุดเลยสองวันสองวันเนี้ยแก้มแดงแบบแดงละเลือดแดงถึงจมูกแดงถึงหน้าผากหรือว่าไม่ได้แต่งแต่ฟลุ๊คเช็คให้เราค่ะเลดี้ปรางแต่งหน้านะคะเพราะว่าเช็คจากรูปไหนรูปสีเหลืองนี่เขาก้มหน้าค่ะคนที่แต่งหน้าเนี่ยเวลาถ่ายรูปข้างในข้างหนึ่งแล้วเป็นกลางคืนเปิดแฟลชเนี่ยอีกข้างเนี่ยแต่งไม่แต่งเนี่ยให้มองใต้ตามันจะสะท้อนถึงตัวแป้งหรือตัวรองพื้นตัวคอนซีลเลอร์อะไรก็ตามเวลาลงอะไรไปมันจะป๊อปขึ้นมาจากกระดูกโหนกแก้มกระดูกอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลายิ้มยิ่งรูปเนี้ยเขายิ้มอะตรงเนี้ยกลายเป็นแบบว่าไม่มีร่องอะไรเลยกลายเป็นแบบขาวๆโพลนๆอะไรเงี้ยแล้วเผลอๆเขาน่าใช้คาราบิวตี้ด้วยอันนี้ไม่แน่ใจนะพูดไปก่อน ลุคนี้ถามว่ายากไหมไม่ได้ยากแต่เขาสวยคือทุกคนสวยแต่หมายถึงว่าเขาก็สวยในแบบที่แบบแต่งลุคนี้มาแล้วแบบ เอาเหอะแต่งคนเดียวเหอะจะไปทะเลไม่กล้าไปละเจอเลดี้ปางไป รู้เลยว่าเขาลงหน้าผากเป็นสีแดงแล้วเพราะว่าตรงรูปนี้มีเหงื่อไอ้คราบแดงๆมันเริ่มหลุดไปบ้างอะไรเงี้ยน่าจะแบบเกิดจากเหงื่อเกิดจากอะไรเพราะนั้นดูรู้เลยว่าแต่งหน้าบางมากๆมาเดี๋ยววันนี้จะมาแต่งกันไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมก็ออกมาไม่ใช่เลดี้ปางนะบอกก่อนเป็นเลดี้บอยค่ะฟลุ๊คเอาแค่ makeup มาต้องบอกก่อนต้องพูดทุกครั้งทุกครั้งเพราะว่าฟลุ๊คเห็นหลายๆคนชอบแต่งหน้าเป็นคนนั้นคนนี้แล้วคนชอบเมนว่าไม่เหมือนเลยค่ะอะไรเงี้ยคือจะเหมือนได้ไงเราไม่ใช่เขาว่าโครงหน้าก็ไม่เหมือนแล้วเพราะฉะนั้นเราแค่เอา makeup tutorial เนี่ยมาสอนว่าเออเขาน่าจะแต่งประมาณนี้แหละส่วนออกมาเป็นแบบไหนก็คือเป็นหน้าเรานะคะมาในฟลุ๊คลงบำรุงเสร็จแล้วต่อไปก็จะลง base makeup นะคะเป็นจังแซมุนตัวเดิมเลยซึ่งจริงๆอ่ะเขาไม่น่าจะลงหรอกเขาน่าจะลงบำรุงปกติไม่น่าจะลง base อะไรมากหรอกเพราะว่าอยู่ทะเลถ้าลงแบบพวกจังแซมุนอะไรเงี้ยไหล นะคะ คือฟลุ๊คพอลงได้เพราะว่าฟลุ๊คมันไม่มีเหงื่อแบบมีเหงื่อน้อยมากอะแต่เราแต่งไม่ไปทะเลไงอาหารเราแต่งอยู่บ้านเพราะฉะนั้นเราก็ลงได้แต่ถ้าใครจะบอกว่าเออจะแต่งไปข้างนอกไปเดินหยามตอนบ่ายสองเดินหยามตอนเที่ยงอะไรเงี้ยก็ต้องแบบลดทอนหน่อยเพราะว่ามันมันจะไหลหยาหยาบ่าบ่าบ่าแบะเลยต่อให้คุณเป็นเลือดกรุ๊ปบีก็ไหลนะคะบอกก่อนแต่ดูแล้วอะเขาไม่ได้พยายามลงอะไรให้มันเงาเลยที่เงาเนี่ยมันเกิดจากผิวของเขาเองค่ะทุกคนดูแล้วฟลุ๊คเช็คละมาค่ะทุกคนวันนี้รองพื้นที่ฟลุ๊คใช้จะเป็นนานะคะนา Reflecting Foundation Light Reflecting สีปัญจับนะคะสีน่าจะต้องสว่างกว่าผิวหรือพอดีผิวประมาณนั้นในลุคนี้นะในลุคนี้บีบลงหลังมือสักสองปั๊มค่ะทุกคนแล้วก็วนอย่างเงี้ยให้มันกระจายแล้วก็หยิบมากดลงนะคะเน้นช่วงกลางหน้าเป็นหลักค่ะทุกคนไม่ต้องแบบเน้นความปกปิดความตึบอะไรมาให้เห็นแบบว่าสภาพของผิวจริงๆกรุบกริบได้แบบรอยสิวเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยได้เน้นทุกอย่างเน้นกลางหน้าไม่ต้องไปถึงกรอบหน้าหรอกเพราะถึงกรอบหน้ามันจะแบบยิ่งชัดว่าเราแต่งหน้าอะไรเงี้ยอย่างเลดี้ปาคนยังคิดเลยว่าอุ๊ยแต่งปะวะหรือไม่แต่งหรืออะไรหรือเขาไปวิ่งก่อนมาถ่ายรูปทำไมแก้มเขาเลือดฝาดจังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพราะว่าเขาแต่งน้อยมากๆไงจริงๆ plan อะวันนี้ไม่ได้จะทำคลิปนี้เลยนะแต่แค่แบบเมื่อคืนนอนดูแล้วแบบเออตรงนี้มันสวยว่ะเออเราสักหน่อยเผื่อจะแบบว่าคนที่ดูเนี่ยจะจะได้เป็นวิทยาเอาแบบไม่เป็นวิทยาทานว่ะคนที่ดูเนี่ยจะได้แบบเออเผื่อแต่งตามเผื่อแบบ adapt apply เอาไปใช้อะไรได้อะไรเงี้ยทุกคนนึกออกปะพวกขอฉีดสเปรย์แม็กสักแมทหนึ่งเตรียมพัดกุชชี่ไว้ด้วยนะไว้พัดนะคะทุกคนยิ่งมันแห้งเร็วมันยิ่งเซ็ตให้สวยมากยิ่งขึ้น เล็บเข้าไปเกี่ยวในอะไรเนี่ยเก้าอี้อ่ะอ้อ แล้วก็พัดรีบพัดเลยค่ะทุกคน ไม่อยากจะหยิบสีแก้มนี้มาใช้เลยเพราะมันซ้ำแล้วว่าแบบแต่มันเป็นสีนี้จริงๆอ่ะเลดี้ปางอ่ะแล้วมันหาซื้อไม่ได้ด้วยไงเอาพูดตรงที่จะหยิบมาใช้คือเป็น palette Kendall X Kylie ค่ะทุกคนแต่แบบมันเป็น pre-order แล้วมันก็ไม่รู้ว่าหมดหรือยังแต่สีแบบมันสวยมากๆอ่ะเอ้ยอันนี้ก็พอได้นะเปลี่ยนละกันทุกคนจะได้หาซื้อได้ไงแต่สภาพอาจจะไม่มีฝาเลยนะเป็นของ MAC Cosmetics ค่ะทุกคนสีชื่อว่าสีแกลนก็คือเอาแปรงที่เป็นเนื้อครีมนะคะวนก่อนวนเยอะๆได้เลยแล้วก็มากดหลังมือหน่อยแล้วก็ค่อยยิ้มเขาจะไม่ปัดสูงนะคะเขาจะปัดอยู่แค่พวงแก้มเขาเลยแบบยาวๆเลยแต่ไม่ถึงหลังด้วยหลังจะมีความแบบ shading ครีมเบาๆแต่ว่าจะอยู่แค่ช่วงแบบหน้าแก้มแต่ไม่สูงขึ้นไปถึงใต้ตาแน่นอนน่าจะเน้นโหนกแก้มอย่างเดียวเลยมาแล้วก็ยิ้มนะคะแล้วก็กด นี่ขึ้นไปถึงโหนกแก้มเลยนะคะแต่ว่าข้างหน้าไม่สูงนะคะยิ้มให้เหลือช่องใต้ตาไว้แล้วก็ยังไงต่ออ๋อเขาปัดลากจมูกเลยอ๋อโอเคเข้าใจละเห็นละเขาปัดลากจมูกลงมาเลยแก อืม อืมประมาณนี้นะคะทุกคนนี่สีแก้มอันนี้ก่อนเราต้องเติมอีกรอบนึงอยู่แล้วนะคะเพราะเดี๋ยวจะเซตแป้งด้วยนะคะนี่แล้วก็คางค่ะลงไปเลยทั้งคางนะคะไม่พอค่ะหน้าผากลงไปเลยค่ะลงจุดที่เราคิดว่ามันคือจุด shading ของเราค่ะแล้วก็เอาสีแก้มเนี่ยลงไปเลยมันจะได้ความเป็นละเลือผิวอมชมพูแบบไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนื้อออกปะอ่ะอะไรอย่างงี้ทุกคนอุ๊ย ซ้อมซ้อมยิ้มซ้อมยิ้มเอาดีๆแม่เหมือนเวอร์เสร็จแล้วฟลุ๊คใช้นิ้วนะคะมาแตะตรงกลางให้มันชัดขึ้นนิดนึงด้วยนิ้วนะคะแค่ตรงกลางนะ อืมต่อไปนะคะทุกคนลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาค่ะพี่เลดี้ปางเนี่ยฟลุ๊คดูแล้วเขาใช้สีสว่างพอสมควรเพราะเขามันขาวเพราะฉะนั้นสีมันต้องสว่างกว่าเดิมก็อะไรก็ได้อะที่เรามีแล้วกันอะที่มันสว่างอะมาลงเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ อะไรวะมีระยะเว้นละอีแคนนอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอีไม่โฟกัสอีกแล้วไม่รู้เป็นโรคอะไรอีแคนนอนเนี่ยดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวคือโฟกัส แค่นี้ค่ะทุกคนประมาณนี้เสร็จแล้วฟลุ๊คจะใช้แปรงแปรง shading cream นะคะใช้กับแบรนด์ Anastasia อันนี้นะคะทุกคน Golden Tan ค่ะเอามากดนิดเดียวแล้วก็ลงช่วงแบบว่ากรอบหน้านิดนึงนิดเดียวพอนะคะเออนิดเดียวพอแค่นี้นี่แค่นี้พออ่ะเก็บกรอบหน้านิดนึงแต่เมียนึงอ่ะน่ารักมากเลยรู้ที่เขานอนอันเนี้ยจะเห็นเลยว่าเขาปัดแก้มแบบไปถึงหน้าผากของจริงนั้นเราก็จะทำอีกนะคะปัดขึ้นไปเลยมันจะได้มีความแบบ ละเลื่อนละเลื่อยเนี่ยดูดิเขาปัดโอ้โหแล้วเขาปัดแบบเหมือนเขายี่จมูกอย่างนี้เลยอ่ะอ่ะเราทำอีก เขาแดงไปหมดเลยวะหรือเขาร้องไห้มาปะวะเฮ้ยดีงงละตอนนี้เขาปัดอย่างนี้เลยแก้มอ่ะคือเวลาเจอแสงแดดมันจะเห็นชัดว่าหน้าเราเป็นสีอะไรบ้างเขาปัดไปถึงตรงนี้เลยอ่ะอ่ะเหอะอ่ะปัดบ้างอ่ะ อืมแดงให้หมดข้างหน้าอ่ะเสร็จแล้วโอ้คิ้วนี่คืองานยากเขาไล่ดั้งเป็นสีแบบนี้ด้วยเลยอ่ะแกโหยปะอ่ะ ลงแบบเป็นแบบนัวๆเท่ากันทั้งหน้าทุกคนมันไม่ผิดหรอกแต่ว่าแค่เราไม่เคยทำไงลงมาถึงเปลือกตากรุบๆได้เลยนะคะเนี่ยประมาณนี้นะคะหรือจะไลท์เนี่ยก็เอาที่เอาที่แบบค้างๆอยู่อะไรเงี้ยแบบมาลงนิดหน่อยได้แบบถ้าใครแบบรู้สึกว่าไม่มั่นใจแบบไลท์ได้นะกรุบๆอะไรเงี้ยเสร็จแล้วมาลงแป้งกันค่ะแป้งเนี่ยพยายามลงให้น้อยที่สุดนะคะทุกคนเพราะว่าดูแล้วเหมือนไม่ได้ลงแป้งเลยแทบเป็นแบบผิวหน้าเขาเองจริงๆเลยแล้วก็เสร็จแค่จุดที่แบบว่าควรจะต้องเซตเนาะเช่นใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นคิ้วฟูต้องเซตเพราะว่าฟูต้องเขียนคิ้วไม่งั้นอะถ้าไม่เซตเขียนคิ้วไม่ได้ทุกคนเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเขียนคิ้วกันนะคิ้วเนี่ยต้องบอกว่าฉันทำใจลำบากคือเราไม่อยากเขียนคิ้วดำแต่คิ้วเขาก็ดำแต่ดำเลยแหละแต่แค่ดำเป็นเส้นเฉยๆเพราะเขามีขนคิ้วไงนะเราก็เอาเท่าที่แบบว่าคิ้วเราไปไหวแล้วกันนะคะเป็น feel ร่างโครงแล้วกันเนาะเราค่อยถมแบบว่าเส้นดำเส้นคิ้วปลอมขึ้นไปอะไรเงี้ย อ่าประมาณนี้เลยอย่างนี้เลยเสร็จแล้วเราก็อาจจะแบบว่าเติมความเข้มนิดนึงด้านหลังได้นี่เราจะเอาที่วาดขนคิ้วปลอมอะค่ะมาวาด มันก็จะดูแบบเป็นเส้นขึ้นมา นิดนึงตรงอยู่นะแต่อาจจะใหญ่ไปไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งพี่เลดี้ปางเนี่ยปัดขนคิ้วด้วยแล้วก็กล้องไม่เคยโฟกัสอะไรเลยนะครับบนชีวิตนี้อ่า นี่ นี่การปัดขนคิ้วเนี่ยมันก็จะทำให้แบบมันเนียนไปกับเส้นปลอมที่เราเขียนเมื่อกี้นะคะ เห็นป่ะมันมีขนคิ้วแต่จริงๆเราไม่มีหรอกมาอีกข้างหนึ่งค่ะทุกคนยากละต้องปรับทรงอ่ะมันยากนิดนึงต้องปรับทรงนี้แหละ Palette ตาฟลุ๊คใช้เอ้ย palette คิ้วฟลุ๊คใช้เป็นของอ่า Brow Sing ของ Benefit นะฮะทุกคนเฮ้ยคิ้วตรงมากแม่ดูดิตรงแล้วนะตรงยังวะ ประมาณนี้ทุกคนคิ้วแต่ว่าเขาอาจจะอ่อนกว่านี้นะเพราะเขาเป็นขนจริงอะเอาแค่ปัดอะเออแต่เราเป็นขนปลอมเราต้องถมนิดนึงเสร็จแล้วไงต่อคะเติมไปเลยค่ะแดงๆเนี่ยเติมเข้าไปต่อไปจะดูตากันว่าเขาแต่งตายังไงมีอายไลเนอร์แบบฝุ่นนิดนึงด้วยนะคะแต่จะดูว่าใส่ shimmer ไหมอืมถ้าไม่เห็นเลยเห็นแต่อายไลเนอร์เล็กๆอายไลเนอร์เนี่ยเป็นอายไลเนอร์ฝุ่นเพราะฉะนั้นเราจะเขียนด้วยดินสอแล้วกันจบๆนะคะนี่ดินสอเขียนคิ้วของโบอิดไปน้องฉัดนะคะ แล้วเราก็ใช้แบบฝุ่นใช้กับพวก palette ตาอะไรก็ได้ว่ากันไปนะคะที่เป็นแบบอมน้ำตาลเข้มๆอะไรก็ว่าไป นี่แค่นี้ค่ะทุกคนแบบว่าตามหางตาปกติเลยนะคะเขียนตามทรงตาไปเลยขนตาเหมือนจะไม่ติดเลยนะคะตาล่างมีความแบบอมส้มอมน้ำตาลนิดๆแต่ผมรู้สึกว่ายังไงก็ตามอ่ะเราใช้สีเดิมของเขาเนี่ยดีละสีที่เป็นอมแดงๆเนี่ยมันจะได้แบบ smooth กันลงช่วงใต้ตานะคะ ประมาณนั้นเสร็จแล้วเราก็นิดนึงโอเค มาแก้มนิดนึงนะคะเติมเยอะได้ไม่ใช่นิดนึงเติมเยอะได้อย่าทำแบบตั้งใจมากทุกคนทำแบบลากไปเลยอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแบบหนีบขนตากันค่ะทุกคนไม่ใส่ขนตาปลอมวันนี้มา เสร็จแล้วนะคะใช้มัสคาร่ารุ่น พี พี นะคะมาซอยซอยซอยพี่น้องฟังซอยขนตาล่างด้วยขนตาล่างไม่ต้องปัดให้ชัดมากเพราะว่าของเขาเนี่ยแค่เป็นเรียงเส้นเฉยๆแล้วแค่ปัดให้มันเรียงเส้นพอเดี๋ยวเอาพวกที่เติมคิ้วเนี่ยมาทำเส้นอายไลเนอร์นิดนึง อะไรแบบนี้นะคะหุยตาแบบโดดเด่นเหมือนกันนะคะแบบไม่ได้แต่งตาเนี่ยและที่ฟลุ๊คเห็นชัดเลยคือใต้ตาเขาเนี่ยจะมีความลงแป้งแบบสว่างเพราะฉะนั้นแป้งสว่างแล้ว bright แล้วแบบใช้แล้วหน้าดูไม่ลอยดูแบบสุขภาพดีก็คงจะเป็นแป้งคารัมบิวตี้ค่ะทุกคนบอกเลยนะคะเน้นแค่ช่วงใต้ตาเลยนี้ไม่ลากไปไหนเลยนะคะนี่แค่อยู่ตรงนี้เห็นปะให้ตา bright ขึ้นมานี่แค่นี้เลยอืมเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะ ปากเอาสีเนี้ยลงก่อนนะคะสีที่เราปัดแก้มเนี่ย ให้มันนัวๆก่อนเพราะสีปากพี่เลดี้ปรางเนี่ยแทบจะเป็นสีเดียวกับแก้มเลยทุกคนแต่ฟลุ๊คเนี่ยมีสีของฟลุ๊คเองอยู่แล้วแบรนด์ของฟลุ๊คเองแต่ยังไม่วางขายนะฮะอันนี้เป็นสีที่มันกับฟลุ๊คคิดขึ้นมาว่ามันจะเป็นสีธรรมชาติสวยนะฮะ นี่ อืม ต้องบอกอย่างนี้นึงว่าปากพี่เลดี้ปรางเขาเล็กด้วยนะเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนสีลิปสวยมากแต่เหมือนเขาจะลงอะไรแบบมันๆนิดนึงเคลือบบน top บนปากอีกทีนึงเสร็จแล้วฟลุ๊คจะลงด้วยของ Hailey Bieber นะคะมาเป็น lip treatment มาเคลือบไว้ข้างบนอีกทีหนึ่งนิดเดียวแค่อะไรอย่างเงี้ยสุขภาพดีนะคะไฮไลท์นะคะไฮไลท์จมูกนิดนึงแต่ว่าน้อยมากๆไฮไลท์อะไรก็ได้เลยปกตินะคะก็ใช้เป็นไฮไลท์สีสว่างๆนิดนึงเบาๆ feel feel นะครับอ่ะเสร็จแล้วทุกคนสวยมากลุคนี้อืมดูกัน อ่ะเดี๋ยวไปทำผมทำอะไรอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูกันว่าลุคนี้จะน่ารักแค่ไหนนะคะแล้วเราจะไปใส่คอนแทคเลนส์ด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนจะบอกว่าน่ารักมากตอนแรกอุ้ยปัดแก้มเยอะไปปะวะอ๋อไปไปมาปุ๊บอ๋อมันน่ารักแบบนี้เนาะน่ารักมากเลยค่ะทุกคนแล้วเลือกชุดอันนี้มันเลือกชุดให้ทุกอย่างเป็นเลดี้ปรางหมดเลยแบบหน้าอกแบบเขาจะหน้าอกเล็กๆแล้วก็แบบแต่เนี้ยฟลุ๊คอาจจะหน้าอกใหญ่กว่าเขานิดนึงเป็นทะเลอะไรน่ารักนี่แล้วสร้อยคอเหมือนเวอร์แต่งทุกวันได้เลยน่ารักมากดูดิผมนี่คือมันม้วนให้แบบเหมือนพี่เลดี้ปรางมากที่สุดใส่คอนแทคเลนส์ที่มีความแบบเป็นสีน้ำตาลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูดิสีปากจริงๆออกได้กว่านี้อีกนะเนี่ยเดี๋ยวเติมสีฟลุ๊คเข้าไปอันนี้เป็นสีลิปของฟลุ๊คเองนะคะอืม อืมให้แบบสดใสขึ้นมานิดนึงประมาณนี้ค่ะทุกคนลุคนี้โอเคค่ะทุกคนสำหรับลุคนี้บอกทุกคนจะแต่งตามกันได้แล้วก็ไม่ยากค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบลุคนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้กด subscribe ช่องนี้มากถึงว่าสึกกระดิ่งกริ๊งกริ๊งจะให้น้องโบด้วยค่ะเดี๋ยวก็ตอนลาก่อนนะคะบ๊ายบาย น่ารักมากเลยอ่ะ ทุกคนคะดูคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้างคะแต่งตามกันยากไหมครับบอกเลยว่าลุคนี้ง่ายมากแล้วก็น่ารักมากสามารถแต่งได้ทุกโอกาสเลยมีความน่ารักไปทะเลคือสวยมากลุคนี้มีความแบบ อืม summer น่ารักน่ารักดูดิ น่ารักจังเลยค่ะ